โครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมง ดำเนินการโดยสำนักงานประมงจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดกาฬสินธุ์ ชุมชนบ้านคำแคน กิจกรรมปรับเปลี่ยนเครื่องมือประมง กิจกรรมแปรรูปสัตว์น้ำ กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพี่น้องชาวประมงในชุมชน ชุมชนบ้านคำคา กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลา เป็นปลาวง ตากแห้ง ส่งขายทั่วประเทศ กิจกรรมนี้ได้รับความสนใจและมีกลุ่มชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงร่วมศึกษาดูงาน พร้อมนำวิธีการไปปรับเปลี่ยนใช้อย่างถูกต้อง ชุมชนบ้านหนองบัวชุม กิจกรรมสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำ ด้วยความร่วมมือของพี่น้องชาวประมง สร้างกล่ำให้เป็นแหล่งหลบซ่อนและวางไข่ของสัตว์น้ำ และมีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือประมงให้ถูกกฎหมาย โดยหันมาใช้ข่ายที่มีขนาดถูกต้อง ชุมชนบ้านท่าสี กิจกรรมสร้างแหล่งอาศัยสัตว์น้ำ กิจกรรมสร้างแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวประมงในชุมชน สร้างแนวเขต สร้างกล่ำ วางทุ่นแนวเขต อย่างชัดเจน ทำให้การบังคับใช้กฎกติกาชุมชนเป็นไปอย่างถูกต้อง และสามารถปรับเปลี่ยนใช้ได้ตามความเหมาะสม ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ชาวบ้านนาสีนวล กิจกรรมสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำ มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำบ้านนาสีนวล ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชนใกล้เคียงและนักศึกษา ขอขอบคุณกรมประมงกองตรวจการประมง